วันนี้
ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของโกโก้
ครับ โกโก้อืมเขาปลูกโกโก้
อ่า ครับ
แต่ทำยังไงล่ะจะให้โกโก้มีช่องทางที่จะหารายได้
อ่าจริงๆโกโก้ว่ากันตามจริงนี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมาก
เขา มีผู้ที่ทำข่าวนี้ไว้บอกอย่างนี้ครับบอกว่า
ครับ
โดนหลอกปลูกโกโก้
อ่า อ่าอ่า
คุ้มเพชรโกโก้รวมกลุ่มแปรรูปส่งขายร้านเครื่องดื่มและโรงงานเครื่องสำอางครับ
อ่าก็คือผมเข้าใจเอาเองว่าน่าจะไปโดนหลอกให้มาปลูกแล้วก็เทอ่ะ
ครับ อ่า
อ่า
เราจะได้สนทนากับผู้นำวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้
ครับ
คุณธนาธรสุขคุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
คุณคธาธรนะครับเมื่อกี้อ่านผิดไปขออภัยด้วย
รับ ถูกต้องครับท่านคธาธรสุขคุ้มครับ
อ่า
ครับผม เล่าให้ฟังหน่อยถูกหลอกมายังไงตอนแรกเรื่องโกโก้นี่
<laughs> ถือว่าเป็นบทเรียนอ่าเป็นวิทยาการ
<laughs> เออ
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้ครับเกิด
ครับ
ครับ
จากการรวมตัวของผู้ปลูกโกโก้ในหมู่แปดนะครับอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับ
ฮะ ครับ
อืม
เริ่มต้นเดิมทีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับมีบริษัทหนึ่งครับเป็นบริษัทเอกชนมาแนะนำปลูก
ครับ
อืม
มาขายต้นกล้าให้และก็รับประกันในราคาซื้อผลสดสิบบาทนะครับ
อืมอืม
ฮะ
พอเมื่อเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงปลายของสถานการณ์โควิดเนี่ยครับทางในส่วนของสวนของไร่หมู่แปดเราเนี่ยเริ่มมีผลผลิต ก็กลายเป็นประจวบเหมาะกับจังหวะของตัวของบริษัทเอกชนเนี่ยได้ได้ย้ายแล้วก็ปิดตัวลงนะครับ
อ๋
อ๋อ
พอเราเริ่มเริ่มมีผลผลิตเข้ามาแล้วเพราะว่าตัวของโกโก้เนี่ยปลูกประมาณหนึ่งปีแปดเดือนเนี่ยก็เริ่มมีผลผลิตครับ
อ ครับ อืม
กับประเภทให้สัญญาชุยๆเนาะ
อืม
ดังนั้นก็เลยเป็นเหมือนเราถูกหวยอะเราเมื่อสองพันหกสิบสี่เราพ้นเคราะห์ในเรื่องสถานการณ์โควิดแล้วเราก็ต้องกลับมาเริ่มที่จะตั้งตั้งเป็นกลุ่มครับเราเลยมองว่าเป็นการตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรเนี่ย
เออ ลงทุนไปแล้วอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นแต่ละคนลงทุนประมาณเท่าไหร่คุณคทาธรเองลงทุน
ครับ
ณขณะนั้นนะครับในเวลาในราคาของต้นกล้าเนี่ยครับห้าสิบบาทต่อต้น
ประมาณเท่าไหร่ครับ ฮะ
หนึ่งไร่เนี่ยปลูกได้หนึ่งร้อยต้นก็จะอยู่
อืม
ฮะ
ที่ไร่ละหกห้าพันบาทครับ
อ
ครับอื
ืม
ครับแต่ในส่วนของตัวส่วนตัวเองเนี่ยก็อยู่ที่แปดไร่ครับก็อยู่
ม โอ
โอ้โห้
ที่บาท ครับ
ก็ไม่น้อยคือผลิตผลออกมาแล้วอ่ะเออแล้วไม่
ก็ครึ่งแสนอ่ะอืม
อ่า
ไม่รู้จะไปขายที่ไหนเพราะเราปลูกอย่างเดียวอ่ะเนาะตอนนั้น
แล้วต้องแล้วต้องคิดค่าปลูกด้วยนะ
เออ
ต้องเรียกว่าไม่น้อยครับต้องบอกว่าถ้า
เออ
อืม
มองในส่วนของภาพรวมของจังหวัดสระแก้วครับในปีนั้นเนี่ยเราเรา
ครับ อ่า
ร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกบริษัทลักษณะนี้แหละครับ
อืม
ก็ปลูกไปแล้ว หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบกว่าไร่
อืม
ครับแต่ณขณะนี้ก็มีณเวลานี้มีโค่นทิ้งบ้างนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณที่ห้าร้อยเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ โอ้ อืมคือ
จากปีหกสิบสองที่
คือในฐานะ
หมายถึงว่าพอเจอสถานการณ์อย่างนั้นเราต้องจัดการเองหมดเลย
ผ่านมา
ใช่ใช่
ในเรื่องการตลาดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมเราแก้ปัญหายังไงคุณคธาทรหลัง
ใช่ครับ
เออ
จากที่โอ้เขาเทเราละการตลาดเราก็ไม่รู้ขายที่ไหนก็ไม่รู้ต้องทำยังไงต่อก็ไม่รู้เราทำยังไง
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความท้าทายเริ่มต้นเลยครับในปี
กันต่อ
ฮะ
หกสี่เราเราก็มองว่าในทางเลือกทางรอดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งกลุ่มเพราะว่าผงโกโก้เนี่ยการซื้อขายในตลาดทั่วไปครับมันจะเป็นเมล็ดแห้งโกโก้คล้าย
อืม อ่า
ฮะ
อ่า
กาแฟที่ซื้อขายทั่วไปตามตลาดครับดังนั้นผลสดเนี่ยคงจะขายไม่ได้ในเวลานั้น
อืม
แต่ของเราในระหว่างเราเนี่ยก็มีหล่นร่วงอยู่ตลอดเวลาเพราะเรามองไม่เห็นว่ามีตลาดหรือมีลงมีไซโลรับซื้อนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ฮ่า
ก็เลยพยายามหาในส่วนของความรู้เอ่ยไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปเบื้องต้นครับจากผลสดแล้วมาหมักแล้วก็มาตาก
อืม
ว่าแล้วก็ไปเทียบสอบดูว่าทางตลาดเนี่ยเขาต้องการลักษณะแบบไหน
อืม
อ๋
ครับ
ครับ
จนถึงวันนี้มาถึงวันนี้ครับหลักๆเราก็จะขายตัวของเมล็ดแห้งส่งป้อนให้กับร้านคาเฟ่ทั่วไปที่ขายเป็นช็อกโกแลตบาร์ครับ
อ
อ
อืม
แล้วก็อุตสาหกรรมอาหารเครื่องพวกนมเนยต่างๆครับ
ืม ครับแต่แปลว่ามันต้องมีกระบวนการด้วยใช่ไหมเพราะว่าที่เราที่เรามองทางรอดมันคือต้องแปรรูปมันถึงจะจะไปได้ไปไปสู่ตลาด
และ อืม ใช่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 
ถูกต้องครับท่าน
ได้ เออ ตรงนี้ตรงนี้กระบวนการที่เราต้องทำเนี่ยครับ
เราต้องทำอะไรบ้าง
เราเราไปเออเราไปเรียนรู้มายังไงมา มา มันอยู่ดีๆก็ทำเป็นน้ำออกมาได้หนึ่งขวด
อืม
ได้
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเออ
ก็ต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในปีหกสี่เนี่ยครับเราพึ่งกับครู YouTube ครู Google เนี่ยบ่อยครั้ง
อ๋
<laughs>
มากครับเพราะว่าสถานการณ์ด้วยด้วยอะไรที่เราจะทุกอย่างจะต้องเป็นรูปแบบออนไลน์
อใช่ใช่
เออ
เสมอๆนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเออ
ดังนั้นเราก็อาจจะเรียนจดจำครับแล้วก็พยายามหาในแหล่งข้อมูลในหลากหลายครับแล้วเข้ามาลองใช้ในตัวของภูมิปัญญาแต่เดิมที่มีในกลุ่มของวิสาหกิจด้วยนะครับ
ฮ่า ฮ่า
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในสมาชิกส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสวนะครับท่านสูงวัยต่างๆเนี่ย
อ๋ออ๋อ
อืม
ซึ่งก็จะมีภูมิปัญญาเรื่องของการหมักลักษณะของสุราแช่ลักษณะพวกนี้อันนี้ก็สามารถเทียบสอบรวมกับการหมักโกโก้ได้มันก็จะสร้างจุลินทรีย์หรืออัตลักษณ์ค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวครับ
อ๋อ อืมอืมเอ๊ะผมถามอย่างนี้ครับคือปกติพอเราได้ผลโกโก้สุกมันมีกระบวนการใช่ไหมมันคล้ายๆกับเมล็ด
อืม เออ
ใช่ครับ
กาแฟเหมือนกันมันต้องมาเอาเมล็ดมันออกมาต้องมาตากแดดต้องมาคั่วมาอะไรอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
คือในในในเบื้องต้นนะครับตัวของผลฝักเนี่ยมันลักษณะที่จะต้องปอกเอาภายในเป็นตัวเมล็ดคล้ายๆเมล็ดน้อยหนาด้านในนะครับ
ฮ่า
อ่า
แล้วก็ทำการมาควักออกมาแล้วก็ตัวรูปตัวไส้ออกนะครับมันก็จะเหลือเป็นเม็ดน้อยหนาเม็ด
ฮ่าฮ่า
อ่าอ่า
เล็กๆๆๆๆแล้วก็เข้าสู่ในกระบวนการหมักหมักผ่านลังไม้เนี่ยครับ
ฮ่าฮ่า
ก็จะหมักอีกเจ็ดวันเพื่อเกิดจุลินทรีย์ธรรมชาติถ้าทำปฏิกิริยาให้เกิดช็อกโกแลตเกิดขึ้นนะครับ
อืม อ
อ๋
แล้วก็มาตาก
ืม
อ
ครับ
ตากแดดธรรมชาติอีกเจ็ดวันดังนั้น process เนี่ยครับจะจบอยู่ที่สิบห้าวันแล้ว
ครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็น raw material ที่เป็นที่เราเรียกกันว่าเมล็ดแห้งโกโก้นะครับ
อื
เราก็จะซื้อขายกันตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะครับ
ม ครับ
ตอน
ผม
อืม
นี้ในส่วนของถ้าเรา advance ขึ้นไปหน่อยแปรรูปเป็นระยะชั้นกลางครับก็จะเปลี่ยนเม็ดแห้งตอนนี้ก็กรรมวิธีจะคล้ายๆกาแฟแล้วครับ
อืม
ห้า
ก็คือเอาเม็ดกาแฟเอาเม็ดโกโก้นี่เข้ามาคั่วคั่วตามอุณหภูมิที่เราต้องการให้รสกลิ่นสีเนี่ยมันเป็นรสชาติของช็อกโกแลตในในรูปแบบใดครับ
ห้าห้า
เออ
พอ
ห้า
ผมผม
คั่วเสร็จก็กระเทาะเปลือกกระเทาะเปลือกก็เราก็จะได้
ครับ
raw material เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นโกโก้ nib ครับเขาเรียกเป็น superfood
อืม
สายพวกสุขภาพสายผู้ทานโกโก้แล้วลดน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะเริ่ม
อืม อืมอืมอืม
ห้าห้าห้า
ซื้อพวกโกโก้ nib ลักษณะนี้ไปครับ
ครับ เออ
โกโก้ nib ปุ๊บก็เข้าสู่ในเรื่องของเครื่องโม่ครับ
อ่า
ห้า
เครื่องโม่ประมาณสักสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยครับก็จะได้เป็นซอสเหลว
อ่า โอ้
อ่าก็จะเป็นรูปร่างคล้ายเริ่มคุ้นตาเราแล้วก็จะเป็นซอสช็อกโกแลตเหลวๆอะครับ
เอ
อ๋อ
พอเราเอาไป
อ๋
อ
ขึ้นรูปหน่อยนะครับใส่แม่พิมพ์นะครับหรือ
อ
ครับ
ว่าขึ้นในพวก Tupperware แช่ในช่อง freeze ก็
อ่า
พร้อมที่จะทำเป็นขนมทำเป็นเครื่องดื่มต่อ
อืม
อ่า
ไป อ่าครับ
แล้วเราเราต้องทำยังไงกับการที่ทำเป็นรูปวิสาหกิจชุมชนเรามารวมตัวกันทำยังไงได้บ้างครับคุณคธาธรครับ
ครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ท้าทายเราเสมอเสมอเมื่อเราตั้งตัวของ เป้าหมายของกลุ่มนะครับว่าเอ๊ะเราเราเป็นในเมื่อเราต้องรวมตัวกลุ่มกันเนี่ยเพื่อหาทางรอดเนี่ยครับเราควรจะมองในส่วนของความยั่งยืนเป็นหลัก
ห้า ห้า
และในทำในรูปแบบของผลิตภัณฑ์หรือสินค้าต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้เป็นรูปแบบของ บี ซี จี
อืมอืม
จะทำยังไงให้เกษตรกรรมเนี่ยมีความยั่งยืนในหลายมิติครับ
ครับ
ครับ
เราเริ่มต้นในการมองต้นโกโก้ซึ่งมองว่าเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ยเราจะรักษาแน่นอนครับเรารักษามันเอาไว้ซึ่งแล้วแต่ว่าถ้าตลาดที่เรามองออกเนี่ยมันจะมีในเรื่องหลายรูปแบบครับจะมีทั้งตลาดไม่ว่าจะเป็นของกินโอเค
อืม
เรื่องของแฟชั่นไลฟ์สไตล์เงี้ยอย่างที่เปลือกหรือใบเนี่ย ต้นต้นโกโก้หนึ่งต้นเนี่ยครับมันมีรากมีต้น
ครับ
ห้า
มักมีลำต้นมีตัวใบมีกิ่งก้านเนี่ยเราพยายามแตก แตกตัวของวัตถุดิบที่เรามีครับเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์
อ๋
อื
ถ้า
ม
อ
ถ้าว่าจะจะเห็นในส่วนของแฟนเพจเพจ Facebook เนี่ยครับจะเห็นว่าเราทำเครื่องประดับด้วยนะครับ
ห้า
อืม
เราไม่ใช่เฉพาะเป็นของกินอย่างเดียวตัวของเปลือกเนี่ยก็มาทำเป็นเครื่องหนังเทียมนะครับ
โอ้
เปลือกที่เหลือที่
อ๋อ
zero waste เนี่ยครับเราก็ทำเป็นหนังเทียมจากเปลือกโกโก้นะครับ
อื
มีคนในวิสาหกิจชุมชนมาทำกันหลายคนไหมครับ
ม เราเราแบ่งงานกัน
ยี่สิบเอ็ดลายครับท่าน
ยี่สิบเอ็ดคน
เออ
สิบเอ็ดลายครับ
สิบเอ็ดอ๋อ
อ๋อสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
แล้วแล้วเราแบ่งงานยังไงครับว่าใครไปทำ
อ่า
อืม
อะไร
ต้องต้อง ดีใจในส่วนของจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ขับเคลื่อนเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนครับเมื่อเห็นในปัญหานี้แล้วก็เห็นถึงว่าความเป็นไปได้ที่มันมีความเป็นไปได้ก็พยายามส่งเสริมทั้งเรื่องขององค์ความรู้ครับแล้วก็พัฒนาในหลากหลาย
ครับ ฮะ
ประเภทของผลิตภัณฑ์ครับ
อืม
ก็จะเห็นก็จะมีตลาดในในชุมชนอยู่แล้วมีตลาดอยู่ในส่วนของจังหวัดอยู่แล้วเงี้ยภาคเอกชนก็จะเอาไปขายให้อย่างเงี้ยครับภาคืราชการก็จะมาสนับสนุนสนับสนุนเรื่องขององค์ความรู้การทำ
อ ม
how to know knowledge ต่างๆครับ
ครับ อืม
เราจะต้อง ทำการตลาดเองยังไงด้วยหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่าการตลาดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากสำหรับกลุ่มนะครับเพราะว่ามันมีความโชคดีอยู่ในเรื่องของธรรมชาติรังสรรค์ในเรื่องของการหมักต้องบอกว่าในในปัจจัยหนุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ครับ
ฮะ ฮะ
ที่ที่เราทำการหมักต่างๆมันเป็นอัตลักษณ์ของเรา มันเลยทำเป็นให้มันเลยสร้างตัว storytelling ให้กับคนได้รับรู้ขึ้นนะครับว่าช็อกโกแลตของสระแก้วอ่ะมีเกิดขึ้นนะและมีเนี่ยรสชาติมันเป็นลักษณะนี้ด้วยครับดังนั้นนะมันก็จะเป็นในมุมมองที่แค่ในส่วนของคลัสเตอร์โกโก้ในประเทศไทยเนี่ยจะรู้กันในวงในอยู่แล้วครับมันก็
อืม ครับ
ฮะ
อืมอืม
ค่อยๆกระจายไปเป็นปลาเล็กกินปลาใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับท่าน
ครับ แต่ดูเหมือนตอนนี้โกโก้กำลังเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นสินค้าทองคำแล้วนะเพราะว่าโลกนิยมสูงใช่ไหมมันทำให้ราคามันขยับขึ้นสูงด้วยหรือเปล่าครับ
เออตอนนี้ราคาเป็นยังไง
ถ้าต้องเทียบจาก ในภาวไอในสองปีถึงสามปีเนี่ยครับถ้าวัดแค่เมล็ดแห้งโกโก้นะครับซื้อ
ฮะ
อ่ะ
ขายตามท้องตลาดทั่วโลกเนี่ยครับจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
อืม
แต่ถ้าในปัจจุบันเนี่ยราคาอ้างอิงเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยนะครับจะตกกิโลละสามร้อยแปดสิบสอง
โอ
บาท
โอ้ทำไมขึ้นได้เยอะขนาดนั้น
หรือ้ตันละสามแสนแปดหมื่น บาท
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้อุปสงค์ในเรื่องของปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนของประเทศที่เขาส่งออกส่วนมากเป็นโกติมอร์ เป็นไอวอรี่โคสต์เป็นกาน่านี่ครับส่งเป็นเศรษฐกิจหลักเลยนะครับ
ฮะ
อืมอืม
ก็เขาโดนผลกระทบในเรื่องของ climate change อากาศร้อนและก็เรื่องของเชื้อ
อ่าใช่ใช่
อืม
ราในพืชค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเนี่ย
ฮะ
ต้องมองว่าเป็นข้อโชคดีในฝั่งของเอเชียครับที่สปอตไลท์ส่องมาครับ
ครับ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังยังปลูกได้น้อยอยู่ครับแต่ว่ายังยังสู้กับตัวไม่ได้เจอสถานการณ์ระบาดเหมือนในประเทศ
อืม อืมอืม
ต้นๆที่ส่งออกครับ
ฮะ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 
ครับแปลแปลว่าเรายังสามารถส่งออกในตลาดต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็สู้กับตลาดต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เราต้อง ขอความ เรียกว่าอะไรฮะในเรื่องของกฎหมาย บี โอ ไอคือเปิดโอกาสเปิดโอกาสให้ตัวของพืชพืชทาง
อ๋อ อืมอืมอืม
พืชทางเลือกทางเศรษฐกิจใหม่ของเราโกโก้เนี่ยครับคือให้ให้หลุดจากตัวที่ว่ามองว่าช็อกโกแลต
ฮะ
อ่า
ไม่ใช่ของหวานครับจริงๆช็อกโกแลตเป็นของที่มีสุขภาพนะครับเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเป็นอาหารทางเลือก
อ๋ออ๋อ ครับอืม
ดังนั้นเนี่ยไอ้มันอาจจะมีอุปสงค์หลายมีความท้าทายอีกหลายอย่างในการส่งออกครับ
ก็มันมีข้อจำกัดทางกฎหมายด้วยแล้วก็เรื่องของการ
ใช
อืม
สนับสนุนจากภาครัฐด้วยเนาะอืมแต่
่ ใช่ครับแต่ถ้าว่า มาร่วมสนับสนุนในการส่งออกเราก็ว่าเราช็อกโกแลตของบ้านเราเนี่ยจริงๆไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
ครับ อืมอืมดูคุณภาพเราไม่ได้แพ้ใครเลยล่ะถ้าถ้าว่ากันตามจริงอย่างนี้นะ
แล้วปริมาณการผลิตเราจะส่งออกได้มากน้อยขนาดไหนยังไงครับ
ก็ต้องบอกว่าในพื้นที่ถ้ามองในส่วนของประเทศไทยอะครับเรามีแค่ไม่ถึงแปะตัวเลขยังอยู่ที่ เจ็ดพันกว่าไร่เองนะครับ
อ่า
ถ้ามองเป็นเรื่องของผลผลิต
อืม ครับ
ก็จะออกมาแค่ไม่เกิน สิบสี่ถึงสิบห้า ตันต่อเมล็ดแห้งนะครับตอนหนึ่งรอบของการขนส่ง
อืมอืม ของของเราตอนนี้ขายในประเทศอย่างเดียวก็แทบไม่พอแล้วหรือเปล่า <laughs> คุณคุณคณ
อืม
ถูกต้องครับท่านก็ต้องบอกว่าด้วยด้วยภัยแล้งที่เราก็จะเจอเจอเหมือนเหมือนกันครับซึ่งว่าต้องบอกว่าโกโก้เนี่ยเป็นพืชไม้ป่านะครับมันต้องความความชุ่มชื้นในดินอยู่ตลอดเวลาครับ
ธร อืม อื
อ่า
ม
ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีในช่วงในระยะที่ไม่ติดผลบ้างติดดอกบ้างแต่ว่าไม่ได้ติดผลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วการขายทางออนไลน์ของเราเองอะเป็นยังไงบ้างครับ
อืมอืม
ก็มีกระแสอยู่ต่อเนื่องนะครับก็มีการซื้อแต่ว่าส่วนมากจะเป็นในส่วนของ
อ่า
raw material มันเป็นเมล็ดแห้งนะครับ
อืม
ก็ยังมีเริ่มมีตลาดที่เราเห็นในเรื่องของธุรกิจเรื่องของร้านค้าร้านเครื่องดื่มเนี่ยเกิดขึ้นมามากนะครับ
อ่า
ครับ
อ่าก็จะมีการตื่นตัวในเรื่องของการรับซื้อหรือว่าการซื้อสินค้าเกี่ยวกับเมล็ดแห้งเข้าไปค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ครับ
อ่า
อืมเท่ากับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีทั้งเมล็ดโกโก้ตากแห้งมีเป็นเป็นผงโกโก้แล้วก็มีแล้วก็ต่อ
อ่า อืม
ใช่ครับ
ยอดเป็นน้ำเป็นอะไรเหล่านี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อเรายังต่อยอดไปได้อีกกี่กี่อย่างหรือเปล่าต่อจากนี้
เราเรายังจะเราจะพัฒนาในส่วนที่เรามีอยู่แล้วแต่เดิมก่อนนะครับให้มันเป็นหลายรูปแบบอย่างเช่นเรื่องของหนังเทียมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเป็น
อ่าอ่าอ่า
กระเป๋าเอ่ยนะครับที่เป็นในส่วนของการรับน้ำหนักนะครับ
ครับ
อาจจะเป็น เอส เอส ต่างๆเป็น name tag เป็นตุ้มหูเป็นกำไลอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในแต่ละประเภทเนี่ยครับมัน
อืม ครับ
ต้องการความยืดหยุ่นของตัวหนังเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเราคงจะต้องขอมาพัฒนาในส่วนที่เรามีอยู่
อืม แล้วเราได้ทดลองตลาดแล้วด้วยใช่ไหมครับกับผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากจากเปลือกโกโก้จากอะไรเหล่านี้นะครับ
ต้องบอก เสร็จครับในส่วนของสินค้าโปรครับที่เราที่ทำเป็นสินค้าเลยนะครับไม่ใช่
ครับ
ส่วนของเป็นนะครับ
ช่วยบอกเพจ Facebook หน่อยครับ
ช่องทางที่จะติดต่อได้ใครอยากสั่งโกโก้อยากจะปรึกษาอยากจะปลูกอ่ะขอความรู้ทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม
ดูเหมือนสัญญาณไม่ค่อยดี
ก็ได้ครับ Google ครับผมได้ยินไหมครับ
อ่าสัญญาณมาแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับเชิญต่อเลยครับ
ครับลอง search เข้าไปใน Google ครับพิมพ์คำว่าบ้านโกโก้สระแก้วก็ได้ครับหรือว่า
อ่
อ่า
พิมพ์คำ
า
ฮะ
ว่าคุ้มเพชรโกโก้ก็ได้ครับ
อ่
ครับ
ก็จะเจอ
า
ผม
ข้อมูลทุกอย่างเลยครับ
ครับผมเข้ามาที่เพจบ้านโกโก้สระแก้วโดยวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ใช่เพจหลักเลยครับ
แม้ว่าจะโดนหลอกแต่ต้นแต่ว่าคิดดีทำดี
อ๋อหลอกกันไม่ได้นานละ
<laughs> เจริญรุ่งเรืองนะครับคุณคทาธรครับ
ครับ
ให้กำลังใจนะแล้วก็จะได้โกอินเตอร์แข่งกับต่างประเทศได้เพราะว่าโกโก้ดู
ครับ
ด้วยความยิน
เหมือนจะเป็นราคาทอง
อืม
ครับผมเช่นกัน
แล้วต่อจากนี้เนาะ
ขอบคุณ
ครับก็ต้องให้กำลังใจกับผู้ปลูกโกโก้ทั่วประเทศด้วยเช่นกันครับเพราะจริงๆ
ครับ
อ่า
ขอบคุณนะครับ
แล้วแสง
ได้ครับขอบคุณมากๆครับคุณ
คุณคทาธรครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคทาธรสุขคุ้มผู้นำวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้
ครับนี่เป็นอีกผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพตอนนี้มาแรงนะแล้วราคาขึ้นแรงด้วยเหมือนกันท่านที่สนใจนะ
ครับ
search บ้านโกโก้สระแก้วโดยวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าต้องการผลิตภัณฑ์หรือว่าจะขอความรู้ก็ตามเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
ครับ